เอาล่ะท่านผู้ชม เอ็ม แอล จี Chance ก็ได้มาใน Forsaken แล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาโชว์วิธีได้ เอ็ม แอล จี Chance แล้วก็โชว์ skin กันครับ ไปดูวิธีได้กันเลยครับ วิธีได้ เอ็ม แอล จี Chance นะท่านผู้ชม ให้เรามี สาม ชาร์จ เพื่อความมั่นใจว่าเราจะไม่ได้ยิงพลาดหรือปืนจะไม่เราหรือปืนจะไม่ระเบิดใส่ตัวเรานะ แล้วจากนั้นให้เพื่อนของเราเนี่ยที่เป็น cool kid เนี่ย summon ลูกน้อง ก็คือทำได้ในเซิร์ฟปกติเท่านั้นนะ summon ลูกน้องเสร็จแล้ว ให้เรายิงทั้งลูกน้อง สอง ตัวแล้วก็ killer หนึ่งตัวด้วย แล้วเราก็จะได้แบนแล้วก็ skin มานะครับท่านผู้ชม ก็ง่ายๆแค่นี้ไม่ซับซ้อนอะไร แล้วเดี๋ยวเราไปโชว์ skin กันเลยท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือ เอ็ม แอล จี Chance นะครับ มันก็มีผ้าคลุมปิดปากอยู่ มีคอที่ใส่คอนะครับ มีหมวก มีหมวก มี Mountain Dew สองอันนะ มีแว่น แว่นเท่ๆนะครับ มีแซนิก มีโดริโตส มี Mountain Dew แล้วก็มีมีอันนี้นะท่านผู้ชม เสื้อก็เป็นเสื้อ วัน วี วัน Me in อะไรวะ มอสโกอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชม มันมีเสื้อคลุมนะครับ มีเสื้อด้านในก็มี chain สีทองด้วย แล้วถ้าเรายืนอยู่นานๆนั่นๆๆมันจะหมุน มันจะหมุนมีดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบ เมื่อกี้นะครับ รออยู่ในนั้นแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นี่หมุนมีด นี่นะมันหมุนมีด โคตรเท่เลย อันนี้ก็คือ coin flip นะท่านผู้ชม เมื่อกี้คือเสียงตอนที่มันได้นะครับ นี่คือเสียงตอนที่มันไม่ได้นะ เฮ้ยผมได้เฉย เฮ้ย อ่ะนี่มันเดิมนะ ปกติดี เนี่ยก็มองไปดูเหรียญนะครับ ถ้าไม่ได้มันก็หันหน้ากลับนะ ถ้าได้มันก็พยักหน้า นี่ก็คือการหมุนหมวกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่แล้วก็นี่ก็คือการยิงของมันนะท่านผู้ชม การยิงนะครับ ถือ sniper ออกมาเลย เป็น sniper นะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็คือ sniper โคตรใหญ่อะเนี่ย นี่ยิงออกมามันจะเป็นเสียงแบบนั้นนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเสียงปืนระเบิดนะท่านผู้ชม ก็สำหรับแชนนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าเอาไปใช้ในเกมจริงๆก็เป็น skin ที่เท่นะ แล้วก็เวลาวิ่งนะมันมีเอ่อลวดลวดลาย Mountain Dew มาด้วยนะ ให้ดูอีกรอบปืนปืน sniper นะจากด้านข้างนะ นี่ปืนอย่างนี้ เออเมื่อกี้ปืนไม่ออกนะครับ เมื่อกี้ปืนไม่ออกในข้างนี้บ้าง นี่อย่างเท่ เท่มากท่านผู้ชม skin นี่ให้เลยเต็มสิบชอบมาก เป็นเขาเอามาจากมีมเก่าๆเลยนะผมชอบมาก ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย